สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ที่ บ้านเก่านะครับตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทางที่จะไปด่านชายแดน เอ่อบ้านพุน้ำร้อนนะครับ ชายแดนไทยพม่านะครับ ก็มาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านเอ่อ ร้านผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่บ้านมั้งรู้สึกนะครับ ร้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ เอ่อก็จัด ร้านด้วยไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็SunitJoเห็นว่ามันสวยคลาสสิกก็เลยเข้ามาชมนะครับ แล้วก็สั่งกาแฟทานนะครับ ร้านกาแฟถ้าเป็นแนวเอ่อ จัดด้วยต้นไม้แล้วก็มีมีไม้เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะ มันมันดูดีนะฮะดูเป็นมีมนต์ขลังนะมีมนต์เสน่ห์นะครับ ในเรื่องราวของลายไม้ไม้เก่าอะไรพวกนี้ครับ ครับก็ ที่นี่เขามีกาแฟแล้วก็มีอะไรนะพวกน้ำเย็นเย็นขายด้วยนะสตรอเบอรี่นะฮะ น้ำสตรอเบอรี่นะครับ
เป็นกาแฟดำค่ะ
ร้อนนะคะ
ก็เป็นทาง พักระหว่างทางนะครับจาก ทางเมืองกาญนะครับมุ่งหน้าไปที่ด่านชายแดนนะครับก็ เพื่อนๆก็มาแวะกินได้ครับกาแฟนะครับ นี่ครับสั่งกาแฟดำมา แก้วน่ากินมากครับ แก้วใหญ่มากนะ ไม่แน่ใจว่าแก้วละเท่าไหร่นะ แก้วเท่าไหร่ครับนี่กาแฟ
สามสิบค่ะ
อ๋อสามสิบไม่แพงครับ มีน้ำตาลให้ด้วยนะ <laughs> ชื่อร้านร้านอะไรนะร้านผู้ใหญ่เหรอ
คอฟฟี่ศศิค่ะ
คอฟฟี่ศศิอ๋อ คอฟฟี่ศศิ คอฟฟี่ศศินะครับ เป็นน้ำตาลเอ่อ น้ำตาลหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้ำตาลทรายแดงนะฮะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็มีชาให้ด้วยนะครับ แก้วใหญ่มาก อืมเป็นกาแฟสดนะครับกาแฟเม็ด เอสเปรสโซ่ครับ ถ้าปั่นสามสิบห้าบาทนะครับ อืมของ
ไปมึงอะ
อร่อย
ล้วงยังไง แต่น้าก็มา ว่างแวะมาไหม
ได้ค่ะ
พี่มาจากประจวบเหรอฮะ
ครับ
อ๋อแล้วพี่ไปไหนจะกลับทางนี้
ไปด่านไปเที่ยว
อ๋อ เห็นว่าทางนี้กลับกลับประจวบได้นะพี่ก็ไปไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมไปแค่ด่าน
อ๋อ
ครับ เที่ยว อืม นี่บรรยากาศภายในร้านครับมีทีวีดูด้วยนะโอ้จอเบลเลอร์แล้วครับนี่ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นที่ทำกาแฟนะครับด้านนี้นะครับเป็นกาแฟสดนะฮะ เป็นห้องแอร์อย่างดีครับมี Wi-Fi ใช้นะฮะ แล้วก็ด้านนอกโน้นนะครับมันจะเป็นไม้นะฮะ ก็อยากจะพาไปดูชมด้านนอกนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับกาแฟเมื่อกี้หิวกาแฟนะ เมื่อเช้าก็ตื่นเช้านะครับ จากราชบุรีก็มาที่นี่ครับ จะไปหาน้องวัดนิดนึงนะ น้องวัดตีถวายตัวนะครับที่อยู่ตรงด่านชายแดนนะฮะ เพื่อนกันนะครับเพื่อนกันใน YouTube นะฮะ ได้พาเดินไปดูข้างนอกนะครับ นี่ที่นั่งนะฮะ นี่ที่เล่นเน็ตนะครับ นี่ครับที่ผมชอบมากเป็นพวกสไตล์ไม้แบบนี้นะฮะ จัดสวนนะฮะ ตรงนี้เป็นสะพานไม้ชั้นสองก็มีนะครับนี่ เป็นชั้นที่เขา โง่ที่นั่งด้านนอกนะฮะมีระเบียงด้านบนด้านนู้นนะครับไปชมวิวนะฮะ ลายไม้สวยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรง นี่เลยครับ ที่นั่งด้านนอกนะฮะ ตรงนี้ทำเป็นน้ำตกนะครับ นี่เลยครับประตูประตูชายแดนไทยพม่านะครับ Gateway to Thailand Myanmar Border นะครับ หาลูกคู่นิดนึงนี่ครับ ตรงนู้นจะมีป้ายใหญ่นะครับป้าย ป้ายใหญ่อยู่ข้างถนนนะครับเขียนว่าชายแดน ไทยพม่านะครับ Frontier ไทยเมียนมานะครับยี่สิบกิโลนะครับ ทวายนะครับเดวายหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับถ้าจะไปจีนนะครับ ชายแดนจีนนะครับจากไปทางทวายนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อ่าก็ไปได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องทำวีซ่านะครับถ้าใครไปชายแดนจีนนะฮะผ่านเส้นทางนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับ ช่วงนี้ก็เมืองกาญจน์อากาศร้อนนะฮะอากาศร้อนนะครับนิดนึงนะครับ นี่มีแกะนะฮะไม่รู้ว่า กินอะไรหรือยังนะฮะแกะตรงนี้นะครับ มีลูกด้วยนะลูกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับฟรี Wi-Fi นะครับ Coffee ตรงนี้จะเป็นป้ายชายแดนนะครับนี่เลย ชายแดนไทยพม่า อยู่ข้างถนนเลยนะครับ พรุ่งนี้SunitJoไปทวายนะครับ ประเทศพม่าครับ เดี๋ยวเตรียมชมทริปการเดินทางนะครับ สามวันสองคืนครับไม่นานครับ ทวายหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ จากพรมแดนนะฮะ เมืองกาญสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับร้านกาแฟนะฮะ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ร้านกาแฟด่านชายแดนไทยพม่าครับ Gateway to Thailand Myanmar Border นะครับ ประตูสู่ชายแดนไทยพม่า สวัสดีครับ